สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะพูดถึง comment ต่างๆ ที่มีการ comment เข้ามาในช่องของเรานะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูครับว่าอันไหนทำแบบไหนบ้างนะครับ เราเริ่มที่ comment ที่ 1 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ comment ที่ 1 ถามว่า ขอดูแนวทางพ็อกลีหน่อยครับ ขอบคุณครับ แนวทางพ็อกลีเหรอครับหลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าผมอัพพ็อกลีแบบไหน แล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรเราควรทำอย่างไรครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องรู้ก่อนว่าพ็อกลีแต่ละตัวทำหน้าที่แบบไหนครับ อย่างเช่นโอเชียเนียเนี่ยทำอะไรได้นะครับเราพูดถึงตัวละครที่ล่าสุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเชียเนียนะครับจะทำหน้าที่ในการทำ damage นะครับ ตรงนี้เห็นไหมโจมตีระยะไกลฟื้นฟู แล้วก็ Def Break และ ATK บวกครับ คือจะเป็นตัวอย่างพ็อกซิงเกอร์จะเป็นสายฟื้นฟูสนับสนุนแนวหลังอยู่แหละ ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรทำคืออะไรครับหนึ่งครับคือมันบางครับ มันบางกรณีที่มันบางเพื่อนๆต้องหา op อะไรก็ตามครับ ที่เกี่ยวกับพวกรักษามาใส่ แต่ในกรณีนี้ ของที่ผมใส่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวละครของผมดาวมันเยอะครับ แล้วก็อัพอาวุธเต็มนะ มันก็เลยถึกอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดตัวของเพื่อนๆมันไม่ได้ถึกประมาณนี้ หาพวก skill ป้องกันของพ็อกซิงเกอร์มาใส่นะครับ พ็อกซิงเกอร์จะมี เกี่ยวกับป้องกันอยู่หลาย skill เช่นกันครับ เพิ่ม def เพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับ พวกเนี้ย นะครับ หามาใส่ได้ลองประยุกต์ใช้ดูครับ ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของบอสพ็อกนะครับบอสพ็อกคืออะไรบอสพ็อกคือตัวละครสายแทงครับ แน่นอนครับว่าตัวละครสายแทงจะ แสดงประสิทธิภาพออกมาได้สูงที่สุดคืออะไรครับ คือเมื่อมันเข้าไปแทงและมันยืนได้นาน สิ่งที่จะทำให้มันยืนได้นานคืออะไรครับ คือเราจะต้องหาพวกเกี่ยวกับเลือดป้องกัน แล้วก็ regen ไม้มันใส่นะครับ เพื่อที่จะ ยืนชนมอนให้ได้นานที่สุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขอช่วยนะครับ ขอตอบ comment เพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ โอเค ในเรื่องของพ็อกบัสเตอร์ต่างๆ มากมายนะครับพ็อกบัสเตอร์พวกนี้ครับ จะเป็นตัวละครที่เกี่ยวกับการโจมตีหรือสายโจมตีซะมากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลสายใยหรืออะไรต่างๆ นานามากมายครับ จะเป็นเกี่ยวกับสายโจมตีทั้งหมดนะครับผม ทำ damage ทั้งหมดนั่นเองครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้คืออะไรครับ คือจุดอ่อนของมันคือตัวละครมันบางครับ พอมันบางอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆจะคิดว่าเอ้ย เมื่อกี้พี่บอกว่าตัวแท้งมันก็ต้องชนใช่ไหมตัว sup มันก็ถึก แล้วตัวนี้มันเป็นสายตีมันจะต้องถึกด้วยไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาขึ้นมาเล่นข้างหน้าครับ หรือเอามาไว้ข้างล่างเนี่ย เราต้องดู skill ตรงนี้ครับว่ามันต้องการเกี่ยวกับอะไรนะครับ โบนัสค่า stat นักล่ามังกรตรงนี้นะครับ ว่ามันต้องการเกี่ยวกับอะไร เราก็หา skill ให้มันใส่ข้างล่างก็ได้ครับ อย่างผมก็อาจจะใช้แค่ 2 ตัวครับเอามังกรแดงนี่เอามาไว้เฉยๆข้างบนไม่มีอะไรครับ เพราะว่าดาวมันน้อยครับ สู้กับ tier ต่ำๆดาวสูงๆไม่ได้ครับ ในเรื่องของค่า stat นะ เรื่องของพ็อกลีก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของประสานพลัง ไม่ต้องรีบมากก็ได้ครับ ค่อยๆทำไปครับ ค่อยๆทำไปหลายๆคนอาจจะมีการย่อยตัวละครเพื่อไปซื้อเพื่อไปหาตัวที่ tier สูงกว่า แต่อย่าลืมครับว่าหลังๆ คุณก็ต้องมานั่งหาเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะ โอเค ต่อมาเราจะพูดถึง comment ที่2นะครับ comment ที่2เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ มังกรแดง 5 ดาวกับเอคิดหน้า 7 ดาวควรใช้ตัวอะไรดีครับ ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันมีอยู่2 choice ครับ แต่ว่าหลักๆเลยถ้าเกิดคุณเป็นตัวละครสายกายภาพ ผมคิดว่าเอคิดหน้าจะตอบโจทย์คุณมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำมังกรแดงได้เพียงแค่ 5 ดาว แต่เอคิดหน้า 7 ดาว ถูกต้องไหมครับ ยังมีในเรื่องของเลเวลสายใยที่สามารถเพิ่ม PATK ให้กับทั้งปาร์ตี้ได้อีกครับ ถ้าให้เลือก 2 ตัวนี้ 5 ดาวกับ 7 ดาว ผมแนะนำเป็นเอคิดหน้า 7 ดาวครับ แล้วก็เอามาลงได้เลยครับ มังกรแดงก็เอาไปลิงก์อยู่ข้างล่างปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ เราจะพูดกันถึงใน comment ที่ 3 ครับ เอาสัก 5 comment แล้วกันนะครับ ใช้ skill รวบมอนของหอกับลูกมันไม่ได้ใช่ปะครับ อันนี้เหมือนกับ เกี่ยวกับแครอทนะครับ ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันตายก่อนคุณก็ได้คะแนนน้อยครับ ถ้าตามเกี่ยวกับคลิปของแครอทนะ ต่อไป comment ที่ 4 สวัสดีครับ ผมอยากสอบถาม การอัพ skill mage พวก def break บอสโลก PVP PVE ตอนนี้ 67 แล้ว ผมพอจะไปดูคลิปย้อนหลังตรงไหนได้บ้างครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ ถ้าคุณพูดถึงการอัพ skill ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ใน EP นี้เลยนะครับ skill ที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็มี1 point เหลือใช่ไหม ถ้า1 point เหลืออัพอะไรดีเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อัพอันนี้แล้วกันนะครับ MATK แล้วกันนะครับ โอเค skill ก็ประมาณนี้ครับ อัพเต็มครับ เต็ม เต็ม อันนี้ดูนะ มีกี่นะครับ ดูนะ ผมอัพเท่าไหร่ละ ผมอัพไป2แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เต็มนะครับ เดี๋ยวดูอีกมีตรงไหนเต็มอีกไหม บางทีก็จำไม่ได้นะ ก็อัพไปเสร็จแล้วอะนะครับ ย้อนดูเอานะครับ อันนี้เต็มนะ อันนี้2อันนี้เต็ม อันนี้เต็ม อันนี้เต็ม อันนี้1อันนี้1อันนี้เต็ม โอเคครับ ใช้หน้านี้ยาวๆได้เลย ส่วนเบรกอะ เบรกคุณจะต้องมี Magic Sign ก่อน ค่อยว่ากัน นะครับ Magic Sign ตอนนี้ผมก็เนี่ยต้องมีอันนี้ก่อน เดี๋ยว def break ผมรอมีอันนี้หลายๆเม็ดเดี๋ยวผมมาทำเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวขออ่านเม้นแป๊บหนึ่ง คลิปชมผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ชมกันเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ skill ที่เราติดตั้งให้พ็อกลีต้องให้ตัวนั้นๆออกมาที่ฉากใช่ไหมครับ ถึงจะมีผลถ้า skill ที่ติดตั้งเป็น skill buff เรา เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถ้าพูดถึง ตัวพวกนี้ถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นตัวพวกนี้คืออย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้คุณจะต้องเรียกออกมาในฉากครับมัน ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณหมายถึง skill นี้ครับ skill นี้มันจะนับตามจำนวนคนที่อยู่ในปาร์ตี้ของเราครับ ตัวเราเองนับเป็น1ครับ อีกคนนับเป็น2 อีกคนนับเป็น3 อีกคนนับเป็น4ครับ เพิ่มตามจำนวนพันธมิตรประมาณนี้นะครับ ส่วน skill อื่นๆที่หมายถึงตายและมอบให้กับท่าน อันนี้ชัดเจนเลยครับว่าการที่มันจะตายได้แปลว่าเราต้องเอามันมาออกรบถูกต้องไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ จะเพิ่มนะครับผม เดี๋ยวดูนะ ผมทำให้ดูแล้วกัน ผมพูดถึงสายใยของโดเซอร์อยู่รอบก่อนโดเซอร์เป็นตัวสายใยก็ได้นะครับ คุณดูตอนนี้นะ 81549 ใช่ไหมครับ เรียกโดเซอร์ออกมา เป็น 82799 เห็นไหมครับ เรื่อง formation อันนี้เพื่อนๆไปดูย้อนหลังได้นะครับไอ้ที่ผมลงไว้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอมเมนต์ต่อไปเลย เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใช้ iPhone 6 เด้งออกจากเกม อันนี้ผมไม่ทราบวิธีแก้เลยครับ ถ้าพ็อกลีไม่ 5 ดาว skill formation จะทำงานไหมครับ ถ้าพ็อกลีไม่ 5 ดาว skill formation จะทำงานไหมทำงานครับ แต่ว่าเลเวลตรงนี้มันจะน้อยลงครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันเป็นตอนนี้รวมกันได้ 5 7 7 ใช่ไหม7 7 14 บวก 5 เป็น 19 ตรงนี้เป็น 19 ครับประมาณนี้นะครับเลเวลจะน้อยลง แต่ว่า formation ทำงานปกตินะครับ Damage ลุงคืออะไรมาจากไหน damage ลุงคือ damage super cri ครับผม damage super cri อันนี้ผมเคยพูดเกี่ยวกับคลิปไปแล้วนะครับว่าทำสักเท่าไหร่ดี แต่ว่าพอมีเอคิดหน้าไม่ใช่เอคิดหน้าสิโอเชียเนียมาเนี่ยมันมีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแบบนี้การดาว super cri มันก็ยังดีสิแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันก็ไม่คุ้มทำเท่าไหร่อยู่ดีนะถึงมันจะมี โอเชียเนียมาก็เถอะนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่ามันจะเพิ่มจาก5เป็น10จาก10เป็น20นะครับซึ่งมันเปอร์ไกลมากๆนะครับเปอร์ไกลมากๆถ้าทำไปก็ตามใจเพื่อนๆนะครับผมลองเล่นดูว่าอันไหนเข้าเพื่อนๆมากกว่านะครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ในวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ของเพื่อนๆคนอื่นนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์สอบถามได้เช่นกันครับส่วนคลิปหรือการไลฟ์ก็อาจจะมีมาบ้างครับผมเพราะว่าช่วงนี้ patch มันหนืดๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมาไลฟ์ช่วยลบพุ่งก็มีเพื่อนๆลงกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอีกนะครับก็มีช่วยอยู่บ้างนะครับ ส่วนมีอะไรสามารถติดต่อหรือเร่งด่วนก็ติดต่อทางไลน์ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบสำหรับใครที่มีคำถามนะสามารถ comment ไว้ข้างใต้ได้นะครับ ผมจะพยายามหาคำถามยอดฮิต มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ รอติดตามชมด้วยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก